สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูเพนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาอ่านเขียนเพียรจำค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่องอะไรนั้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในหัวข้อเรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านก็คือการพิจารณาหรือคาดเดาว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหลัง แล้วเรียงเป็นลำดับเรื่องราวต่อไปนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อเราได้อ่านแล้วนะคะ ข้อ 1 อ่านแล้วเราสามารถบอกลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ ข้อ 2 เรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ ข้อ 3 มีมารยาทในการเขียนนะคะ ค่ะ ครูมีตัวอย่างนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ตามลำดับก่อนหลัง มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันค่ะ โดยคุณครูนะคะ มีรูปภาพและข้อความนะคะ มาให้เด็กๆได้ช่วยกันนะคะ เรียงลำดับ ดังนี้นะคะ รูปแรก กลับจากโรงเรียน กุ๊กไก่ช่วยรดน้ำต้นไม้ รูปที่2 แม่ปลุกกุ๊กไก่แต่เช้า รูปที่3 กุ๊กไก่จัดที่นอนเรียบร้อยแล้วแปรงฟัน รูปที่4 กุ๊กไก่กินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียน ทีนี้เมื่อเด็กๆได้เห็นรูปภาพและข้อความแล้วมาช่วยคุณครูเรียงลำดับเหตุการณ์กันค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปภาพและข้อความไหนเป็นลำดับที่1คะใช่ค่ะเด็กๆรูปแรกเลยลำดับที่1ก็คือ แม่ปลุกกุ๊กไก่แต่เช้า ดูซิลำดับที่2คือรูปไหนคะเด็กๆ ใช่ค่ะเด็กๆลำดับที่2ก็คือกุ๊กไก่จัดที่นอนเรียบร้อยแล้วแปรงฟัน แล้วลำดับที่3ล่ะคะเด็กๆ ลำดับที่3ก็คือกุ๊กไก่กินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียนลำดับที่4ล่ะคะเด็กๆลำดับสุดท้ายก็คือรูปภาพและข้อความนี้นะคะก็คือ กลับจากโรงเรียนกุ๊กไก่ช่วยรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆก็สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะนำข้อความนะคะไปเรียงให้เด็กๆได้ดูนะคะเป็นลำดับขั้น ตามนี้นะคะ ตัวอย่างการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับ ก่อนหลังนะคะที่เราได้เรียงกันไว้นะคะ ข้อ1ค่ะ แม่ปลุกกุ๊กไก่แต่เช้า ข้อ2กุ๊กไก่กินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียน ข้อ3กุ๊กไก่จัดที่นอนเรียบร้อยแล้วแปรงฟัน ข้อ4กลับจากโรงเรียนกุ๊กไก่ ช่วยรดน้ำต้นไม้ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะจาก รูปภาพและข้อความที่ครูเพนได้เตรียมมาให้เด็กๆแล้วนะคะภาระงานในวันนี้ครูเพนนะคะก็มีนิทานนะคะเรื่องสิงโตกับกระต่ายป่านะคะมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านแล้วนำไปทำแบบฝึกหัดในภาระงานกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรามาฝึกอ่านนิทานกันก่อนนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับครูเพนเลยนะคะ วันหนึ่งสิงโต ออกไปล่าเหยื่อในป่า มันเห็นกระต่ายป่าตัวหนึ่ง นอนหลับอยู่ จึงคิดจะจับกินเป็นอาหาร และขณะนั้นเอง ก็มีกวางตัวหนึ่ง วิ่งผ่านมาพอดี มันจึงละสายตา จากเจ้ากระต่ายป่า แล้วรีบวิ่งตามกวางไปทันที เมื่อกวางได้ยินเสียงสิงโต วิ่งตามมา ก็ตกใจ รีบเร่งฝีเท้าหนีอย่างไม่คิดชีวิต สุดท้ายสิงโต ก็วิ่งตามกวางไม่ทัน มันจึงตัดสินใจ วิ่งไปหากระต่ายป่า แต่เมื่อมันกลับมา เจ้ากระต่ายป่า ก็ไม่อยู่ที่เดิมแล้ว สิงโตได้แต่บ่นด้วยความเสียใจ ข้าไม่น่าปล่อยเหยื่อที่อยู่ในมือ แล้ววิ่งไล่เจ้ากวางนั่นเลย เพราะความโลภแท้ๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้ฟังนิทานแล้วนะคะ เด็กๆฝึกอ่านอีกรอบนะคะ แล้วไปทำภาระงานที่ครูมอบหมายให้ค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งนะคะคำสั่งบอกว่าจงเรียงลำดับเนื้อเรื่องนะคะ ให้ถูกต้องโดยเขียนเลข1ถึง5นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความนะคะ โดยคุณครูจะมีข้อความนะคะ ให้เด็กๆทั้งหมดนะคะ 5 ข้อความด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆเรียงลำดับที่1อันไหนลำดับที่1ก็ใส่เลข1นะคะ เด็กๆเรียงลำดับที่1ถึง5นะคะ ตามลำดับนะคะ ตามเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านไปนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ส่งงานนะคะในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้มาเจอกับครูเพนใหม่ ในชั่วโมงต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ